ทุกคนหลังจากล้างหน้าแล้วนะก็ยังไม่ได้ทันจะแต่งหน้าอะไรทุกคนนะคะ ก็เจอกันที่หน้าสดนะคะ เราก็อยู่ห้องกันเลยค่ะ คือแบบ ลูกตื่นมานะคะ เราก็ทำความสะอาดใช่ไหมทุกคนนี่กำลังทำความสะอาดอยู่จ้ะนะคะ พอทำความสะอาดเสร็จนะคะ แล้วก็อะไรก็อาบน้ำแบบ จริงๆอาบน้ำก่อนก็ได้ แต่คือแบบว่าไหนๆมันก็จะต้องเจอฝุ่นเจออะไรแล้วอะ่ะ เราก็เลยเอา ทำงานบ้านเสร็จก่อนดีกว่า แล้วค่อย มาแต่งหน้าแต่งตาให้มันเสร็จเนาะเนี่ยอยู่บ้าน <laughs> ก็อย่างนี้แหละนะคะ อยู่แค่ห้องแค่นี้ค่ะนะเราก็สามารถทำคลิปขายของได้หรือโพสต์ขายของได้เนาะพี่น้องนะคะไม่เกี่ยวกันกับว่าเราจะอยู่ยังไงไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ การขายของออนไลน์นะคะ หรือเราจะหน้าตาสวยหรือไม่สวย ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ การสร้างตัวตนหรือการขายของออนไลน์พี่นี่ก็ดูสิเปลี่ยนฉากมุม ก็นี่เป็นมุมผ้าม่านที่จริงๆแล้วในห้องเช่าพี่ไปศึกษามา ถ้าเรา ไม่ได้มีบ้านของตัวเองจริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้บูชาพระอะไรมาเยอะแยะด้วยความที่แบบว่าณตอนนั้นเราไม่ได้ศึกษาด้วยความมีแต่ความอยากได้มาเนาะ เราก็บูชามาบูชามาเนาะเนี่ยอ่ะก็ นี่ก็มีตรงนี้แล้วมีชั้นนี้จักรวาลก็ให้มานะคะ ของทุกอย่างน้อยมากไม่ได้ซื้อค่ะมีแต่คนให้มาจนขนกลับบ้านจนตอนนี้บ้านย่าเต็มมีแต่ของ <laughs> อ่ะคือเซลล์เขาเปลี่ยน รีเวทบ้านใหม่แล้วก็ให้ของมาเยอะมากทุกคน อ่ะแล้วนี่ก็คือฉากที่พี่ไปซื้อผ้าปูโต๊ะ ด้วยแล้วก็อยากจะหาฉากที่มันราคาถูกเนาะแต่ที่ความที่ว่าเราชอบดอกไม้อะเราก็เลยเอาลายนี้ อ่ะซื้อ ในห้างเนาะอันนี้ค่ะ จริงๆมันเป็นตัวต่อ นี่คือมารีวิวมุมทำงานพี่นะ อันนี้เป็นขาที่มีลูกชายทำหัก แล้วแฟนก็เลยเอาเหล็กมาทำให้โอเคดี แล้วไฟตอบโจทย์กันหน้าเราดี <laughs> ดีใจมากๆเลยนะคะอ่ะ แล้วนี่ค่ะนะคะ ก็นี่แหละห้องนึงแล้วก็นี่ทีวีบ้านเรานะคะ เป็นอันนี้เนี่ยทีวีผ่อนนะพี่น้อง <laughs> ไม่ได้อ่ะ ผ่อนไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะ นั่นแหละ เห็นไหม เขาเรียกอะไรอ่ะ ภาระต่างๆของครอบครัวเราในวิกฤตนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ ทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนจะเป็นยังไงหรือลูกจะเป็นยังไง พี่ไม่สนใจค่ะนะคะ บอกกับตัวเองต่อไปนี้นะคะ ฉันจะมีข้อแม้ใดๆในการลงมือทำคือ ทิ้งสิ่งที่มันคิดว่าเราทำไม่ได้อะไปให้หมดแล้วก็ลงมือทำค่ะ ส่วนที่เราลงมือทำแล้ว เราจะได้ตามเป้าหมายเราตอนไหน ก็อยู่ที่ตัวเราทำด้วยแหละทุกคนนะคะ นะคะ คือถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเคยขายของออนไลน์มานานแล้ว หรือคุณเคยขายแต่คุณเลิกขายเหมือนพี่นิดอะนะคะ คุณสามารถกลับมาขายได้ใหม่นะทุกคน แล้วหรือว่าวันนี้ลูกค้าเจอวิกฤตใช่ไหมเพื่อนๆเจอวิกฤตใช่ไหม นี่แหละสิ่งที่นิดอยากจะบอกว่า ทำช่อง YouTube เถอะค่ะ จริงๆแล้วพี่อยากจะไป เรียนรู้ใหม่แล้วก็เอามาแบ่งปัน เขียนใส่กระดาษสอนเราได้ไหม <laughs> นะคะไหนๆเราก็ให้ความรู้แนวนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็น YouTube นะคะเราทำช่อง YouTube ไว้พี่ก็เลยว่าเฮ้ยต่อไปฉันจะอัดคลิปนี่แหละ ตามใจสบายฉันเนี่ยอยากจะอัดแนวไหนก็อัดน่ะเพราะว่าเราเห็นเจอช่อง YouTube หลายช่องอ่ะ <laughs> ที่เขาอัดเขาก็อัดชีวิตเขาสนุกสนานเฮฮาไปอะไรเงี้ยนะพี่ก็อยากจะมาพูดความเป็นจริงในชีวิตเรา เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เจอวิกฤตอะไรเลยนะคะ แต่เราทำใจให้สบายใจ แล้วเราก็ลงมือทำในทุกวันนะคะ คือเงินเนี่ยเราไม่ได้ขอแฟนด้วยซ้ำมาลงทุนค่ะ เราอดออมนะคะ เพื่อจะเอามาลงทุนค่ะนะคะ แล้วเราก็บอกตัวเองว่าไหนที่เราผิดพลาดมาในอดีตเราจะแก้ไขมันให้ใหม่ แล้วก็ปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ เงินที่ได้จากการขายของออนไลน์เราจะไม่ใช้เราจะต่อยอด ถ้างั้นเราไม่รวยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีทุนใช่ไหมทุกคนนะคะ เราเคยมีพี่ที่เขาประสบความสำเร็จเขาสอนเรามาถ้าวันนี้เรามีทุน ไม่ได้เยอะใช่ไหม ถ้าเราสมมติว่าเราขายได้ได้กำไรดีอ่ะ เราไม่ต้องใช้กำไรของการขายของออนไลน์เลย ใช้กำไรที่มีเงินที่มีอยู่เนี่ยให้ต่อยอดมากขึ้นมากขึ้นจนกว่าเราจะโตอ่ะนะคะ ไม่ต้องน้อยใจว่าเฮ้ยบางทีอ่ะเรามีแม่ทีมรายใหญ่ใช่ไหมเราเป็นลูกทีมตัวแทนย่อยตัวแทนหลักอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่ะหนูเขาบอกให้หนูลงทุนแล้วหนูมีเงินเท่านี้หนูจะไปเอาเงินที่ไหนมาลงทุนหนูไม่ต้องน้อยใจหนูค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ทำแล้วก็ต่อยอด อะไรลูกเอาอะไร ขึ้นเหรอ ลูกชายจะขึ้นอันเนี้ยนะคะ นี่ มีสองอันจักรวาลให้มาเลิกใช้แล้วนะคะ ก็น้องเฟซไม่ได้นอนหรอกแต่เอามันมาเล่นกันเอาเล่นกับน้องนะไม่ทำงานลุกขึ้นไหม ขึ้นไหมหนูขึ้นไหม <laughs> เร็วๆขึ้นเร็ว อึบ <laughs> จึ๊ดจึ๊ด บวกกับการกินคอลลาเจนด้วยแต่เพิ่งกินยาที่มีคอลลาเจนอ่ะได้แค่วันเดียวเอง2 วัน2 วัน2-3 ครั้ง แต่ไม่ได้กินต่อเนื่อง ต่อไปกินหมดแล้วซื้ออีกซื้อในเซเว่น เป็นคอลลาเจน เพราะแบบว่าเวลาคุณแม่หลังคลอดนะเราเลี้ยงลูกมาทั้งหลายปีแล้วอ่ะเราปล่อยตัวเองเราก็อยากจะดูแลตัวเองอ่ะเข้าใจไหม ลูก เอ อ่ะจะให้แม่ป่วยดิพี่น้อง เอ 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 เอค่ะ อ่ะถ้าวันนี้ คุณ พี่จะเอามาให้ดูนี่ไงความจริงคือไม่เห็นจำเป็นต้องว่าจะสวยหรือไม่สวยยังไงก็ได้ก็ทำได้ก็ขายได้ลูกค้าเขาไม่ได้มาซื้อตรงที่ว่า แม่ค้า สวยหรือไม่สวยหรือเก่งหรือไม่เก่งอยู่ที่ว่าเราลงมือทำหรือเปล่าเราตั้งใจหรือเปล่าเราขยันหรือเปล่านะคะแล้วสินค้านั้นนะคะช่วยส่วนหลักๆคือลูกค้าเขาดูแค่ว่า ช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมนะคะสินค้าตัวนั้นค่ะเท่านี้คุณอยากจะเข้ามาขายบนโลกออนไลน์พี่แนะนำค่ะนะคะให้สร้างตัวตนก่อนนะในช่องทางไหนก็ได้ใน Facebook ก่อนก็ได้ ครับ เอาอะไรเอาน้องเหรอ น้องอ่ะน้องนอนด้วยกันเหรอ ก็พี่นิดก็ขออัดคลิปจบแค่นี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับ ใครที่คิดว่าตอนนี้หนูไม่มีทางออกเลยพี่นะคะพี่นิดแนะนำนะคะหนึ่งแหละให้สร้างตัวตนนะคะเรียนรู้กับครูคนในประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นะคะมองหาเอาค่ะเยอะแยะมากมายในช่อง YouTube ก็ไป search หาเอาว่าหนูอยากขายดีขายปัง หนูถูกชะตาใครหนูก็ติดตามคนนั้นหรือติดตามพี่ก็ได้ค่ะนะคะ ก็พี่ก็เป็น แม่ค้าคนหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์ในด้านการขายของออนไลน์มาก่อนเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจทำได้สำเร็จแค่พี่หยุดทำแค่นั้นเองนะคะ เราแค่อยากจะบอกใครว่าถ้าวันนี้คุณขายปังขายดีคุณขายแล้วมันคือทางนี้มันรอดอ่ะ อยากจะให้ทุกคน ตั้งใจทำแล้วก็บริหารเงินให้ดีค่ะนะคะ คือขายออนไลน์คือมันได้จริงๆถ้ามันได้คือเวลามันได้มันได้แบบนั่นเลยแต่ว่าเราต้องรู้จักการบริหารเงินเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มก็ได้ถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะเราก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินมากขึ้นนะเพื่อ จะทำให้เราอ่ะหาเงินที่ได้มาแล้วมันจะทำให้เรามีเงินเหลือไงนะคะ อดีตอ่ะมันผ่านมาแล้วทุกคนพี่ก็ไม่อยากจะพูดถึงมันหรอกนะคะช่างมันเถอะอดีตมันผ่านมาแล้วนะคะให้อยู่กับปัจจุบันให้มันมากนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่าแล้วก็ลงมือทำงานที่เราคิดว่ามันทำให้เรามีรายได้มีเงินเข้ามาดีกว่าค่ะนะคะวันนี้พี่ขอจบ ทำคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะอาจจะยังไม่ทำปุ่ม Subscribe แชร์นะคะ ก็เดี๋ยว ให้มีคนติดตามเยอะๆมากขึ้นก่อนได้ไหม ก็เนื่องจากว่าแบบว่าพี่นิดทำหลายอย่างมากเลยอะ ทำหลายช่องทาง มันก็เลยกลายเดี๋ยวจะไปเรียนรู้วิธีการจริงๆเคยไปเรียนรู้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับวิธีการบอกให้คนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ไปแล้วด้วยจ้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะโชคดีทุกคนนะคะ รวยๆค่ะ